ตอนนั้นจู่ๆโลกก็เปลี่ยนไป เหตุการณ์ประหลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน รวมทั้งความจริง ที่ผมไม่เคยล่วงรู้มาก่อน ความจริงที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน ก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าผม
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเน็กซัส
かっこつけてるつもりで得意になって、大事なことは全部置き去りにしちゃって、自分で自分を苦しめている囚人。そんな僕にさよならさ Transformation。闇が怖くてどうする、あいつが怖くてどうする、足踏みしてるだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ、歯を食いしばって思いっきり守り抜け、転んでもいいよまた立ち上がればいい、ただそれだけできれば英雄さ。男なら誰かのために強くなれ、女もそうさ、見てるだけじゃ始まらない。声を鳴らして言える勇気があればいい、ただそれだけできれば英雄さ。
ตอนสัตว์ประหลาดนอกโลก
ไม่นึกเลยว่าเธอต้องเข้ามาพัวพันในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะ
ผมก็เหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็นเหมือนกันนะครับ
มันก็ไม่แปลกหรอก แต่ว่า ฉันจะถือโอกาสนี้อธิบายเรื่อง Space Beast ให้เธอฟัง
Space Beast
มันคือชื่อ ที่เราใช้เรียกสัตว์ประหลาดพวกนั้นเนี่ย มันคือสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลก และนี่คือความลับสุดยอดของหน่วยงาน เรามีหน้าที่จัดการสัตว์ประหลาดพวกนั้น นั่นไง เรามาถึงกันแล้ว ดูภายนอกเนี่ยจะเหมือนเขื่อนธรรมดานะแต่ภายในมีอุปกรณ์สุดไฮเทคล้ำสมัย คนนอกไม่สามารถผ่านเข้ามาในนี้ได้
คุณจะบอกนะว่าที่เนี่ยเหรอ
603 Vortex Reader กองบัญชาการของหน่วยทิว ในภารกิจปราบปรามสัตว์ประหลาด เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่นี่มี515คน แล้วก็หน่วยที่เธอต้องเข้าไปร่วม คือหน่วยที่สำคัญที่สุดของกองกำลังนี้นั่นคือทีมปราบสัตว์ประหลาดในเรเดอร์ นับจากนี้อีก1 เดือน เธอต้องเข้าโปรแกรมฝึกภาคสนาม เริ่มจากความรู้พื้นฐาน เป็นอะไรไป
คือว่า เหตุผลที่เขาเลือกผมมา คืออะไรเหรอครับ ผมไม่มีคุณสมบัติหรอกครับ ผมอยู่หน่วยกู้ภัย ยังทำงานพลาดเลย แล้วทำไมยังเลือกผมมาอีกแบบนี้ล่ะครับ
เราไม่สามารถแจ้งเหตุผลให้ทราบได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้เข้าใจไว้ การปกป้องอนาคตของชาวโลก มันก็คือหน้าที่ของพวกเรา ว่ายังไงล่ะ ถ้าจะเปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ
มีรายงานข่าวว่าเหตุรถบัสนำเที่ยวเกิดอุบัติเหตุนะครับ เหตุเกิดบนทางขึ้นเขาในเขตยามาโนะนี่เอง เนื่องจากคนขับหักเลี้ยวโค้งกระทันหันทำให้รถเกิดเสียหลักเป็นเหตุ
มีผู้บาดเจ็บ 13 คน ถือว่ามากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะ
ตอนเราไปถึงเหตุมันก็เกิดไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์มันจบไปแล้วด้วยซ้ำสิ
หนำซ้ำเป้าหมายยังถูกเล่นงานซะก่อนด้วย จากการสำรวจพื้นที่เนี่ยนะก็เหลือแต่หลุมบนถนนเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เมตรนะ
คีระตรวจสอบดูแล้วนะครับสัตว์ประหลาดนั่นถูกเล่นงานจนแหลกเลย
สมาชิกใหม่ว่าไงบ้าง
เขาบอกว่ามีสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวสีเงินโผล่มาช่วยเขาเอาไว้นะครับ
เขาเข้าใจผิดมากกว่านะ ถึงจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวอื่นแต่มันไม่มีทางมาช่วยคนได้หรอก
นี่คือสถานที่ฝึกภาคสนาม กำลังกายสติปัญญาการตัดสินใจ เธอจำเป็นจะต้องฝึกฝนทุกอย่างให้พร้อม เพื่อปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วง ในฐานะสมาชิกทีมไนท์เรเดอร์ ตั้งแต่วันนี้เราจะฝึกการสู้รบ ขอแนะนำให้รู้จักผู้ฝึกสอน
ฮิรากิ ชิโอริ ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีรู้จักครับผม
วิ่งให้เร็วกว่านี้อีกยิงให้แม่นๆด้วย วิ่งให้เร็วกว่านี้อีกแล้วเล็งให้ดีๆด้วยนะ ช้าๆแบบนี้ไม่ทันกินวิ่งไปด้วยเล็งไปด้วย หุยแตก
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กรุณาติดต่อใหม่ภายหลัง
โคมง
นี่
เร็วกว่านี้อีก เล็งให้ดีๆเลยวิ่งไปข้างหน้า
เป็นไงบ้างครับ
ผลที่ได้เรียกได้ว่าเป็นที่น่าพอใจ แต่ถ้าจะเรียกว่าสมบูรณ์แบบก็คงไม่ได้ แต่หน่วยก้านเขาไม่เบา
ให้มันจริงเถอะนะ
อะไรนะครับมีอะไรน่าเป็นห่วงล่ะ
เขาเคยทำงานพลาดตอนอยู่หน่วยกู้ภัย เกิดอาการหวาดกลัวระหว่างห้อยอยู่กลางอากาศถึงได้ลื่นตกลงมา
ข้อมูลนั้นผมเองก็ทราบมาเหมือนกัน
งั้นทำไมถึงเลือกมาล่ะ
การตัดสินใจในขั้นสุดท้ายไม่ใช่หน้าที่เรานะครับ แต่ทางผู้ใหญ่เขาเลือกมาเอง
โอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้ว เรา ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้โทรหาเธอตั้ง3 อาทิตย์แล้ว คิดถึงจังเลย อะไรเนี่ยเกิดขึ้น
ที่เขต9ตำแหน่ง020พบสัตว์ประหลาดออกอาละวาด
เตรียมออกปฏิบัติการฉุกเฉิน ไนท์เรเดอร์เตรียมพร้อม ไนท์เรเดอร์เตรียมพร้อม
ไปได้
สุดยอดเลย
อีกไม่กี่วันเนี่ยเธอก็จะได้ออกปฏิบัติการพร้อมพวกเขา โปรแกรมฝึกซ้อมทั้งหมดเสร็จสิ้นลงแล้ว
เสร็จแล้วเหรอถ้าอย่างนั้น
แต่ว่า สิ่งที่ยากยิ่งคือต่อจากนี้ไป มันไม่เหมือนกับการฝึกซ้อมกับเป้านิ่ง อาจถูกสัตว์ประหลาดเล่นงานได้ทุกเมื่อเลยทีเดียว
Nexus. Nexus. น้องกิฟช่วยด้วย น้อง
ชิวเฮ
อย่าเพิ่งยิง เสียสิ ช่วยวิเคราะห์เป้าหมายในระยะใกล้ให้ด้วย
ดำเนินตามแผน ใช้ปืนลำแสงยิงโจมตีใส่เป้าหมายก่อนแล้วค่อยบุกเข้าไปช่วย
ตกลง นากิอิชิโอริ ยิงเลย เป้าหมายหมดฤทธิ์แล้ว รีบเข้าไปช่วยเหยื่อได้
ครับ
ฮัลโหล โคมง
ขอโทษนะ ไม่ได้โทรหาเธอตั้งนานแน่
เป็นยังไงบ้างอะตอนนี้เธออยู่ที่ไหนอยู่ที่ทำงานเหรอ
ใกล้ใกล้ลิโกะที่สุดเลย
อยู่ใกล้ๆงั้นเหรอ
ก็อยู่ ข้างหลังเธอไง
ฮะ พูดเป็นเล่นน่ะ
<laughs>
อุตส่าห์ได้หยุดงานน่ะทำไมไม่โทรมาบอกกันก่อน
ฉันตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เธอน่ะ
เซอร์ไพรส์สุดๆเลย
โกรธฉันเหรอ
<laughs> ดีใจต่างหากเรา
<laughs>
ยังไงฉันก็มั่นใจนะว่าเธอต้องมานี่ฉันถึงได้รอไง อ้าว
โอ้โห
<laughs>
อันนี้ ริโกะทำเองเหรอ
ไว้เป็นเครื่องรางพกไว้ป้องกันตัว ไปทำงานที่ใหม่ ตั้งใจเต็มที่นะ
ขอบคุณมากนะ โคมงคาสุกิมารายงานตัวกับ Knight Raider A Unit แล้วครับผม
ฉันวาคุระเป็นหัวหน้าหน่วย ก่อนอื่นเนี่ยขอแนะนำสมาชิกในทีมก่อน นี่คืออิชิโฮริมิซึโกะ มีหน้าที่วิเคราะห์และวางแผนการต่อสู้
ยินดีที่รู้จักนะ
ส่วนฮิรากิเนี่ยเธอคงรู้จักดีแล้ว ภายนอกเธอเป็นสาวมั่นแต่จริงๆแล้วชิว
หัวหน้าคะพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงกันนะคะ
ๆก็จริงนี่
ดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกัน
แล้วก็นี่
ไซโจนากิ เหมือนที่บอกไว้คราวที่แล้ว อย่าทำตัวเป็นตัวถ่วงก็แล้วกัน
อุ้ยโดนเลย
ดูหน่อย
ครับผม
แต่ใจดีนะ
ฮะนี่ไงครับ แถวๆนี้แหละครับ นั่นฮะได้ยินเสียงไหมครับ
จริงด้วย ได้ยินชัดแจ๋วเลย
โอ้โหเห็นไหมครับ
ท่าทางชักไม่ค่อยดีซะละมั้งเนี่ย
มัน
ยังไงอยู่ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะแกอยู่ฉันไปก่อน พูดเอาตัวรอดดีกว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดี
ตรวจพบสัตว์ประหลาด แถมปฏิกิริยายังรุนแรงกว่าครั้งก่อนอีก
เตรียมออกปฏิบัติการฉุกเฉิน ไนท์เรเดอร์เตรียมพร้อม ไนท์เรเดอร์เตรียมพร้อม
เราด้วยสิ
ใช่
คืออันนี้ไม่ใช่การซ้อมใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ที่ไหนก็เล่า
อย่ามัวแต่ชวนคุยนะ
ครับผม
รีบเตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
ไปได้ อะไร
วุ้นมาตัวอะไรโอ้คือตัวอะไร
อย่าลืมสิ
เฮ้ยมันโอ้ย
นะ โอ้ย สับประหลาด อย่าดึงอย่าผลักได้ไหม
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ก่อนแกดิ
ยานเอเบอร์ทุกลำพร้อมออกปฏิบัติการยานเอเบอร์ทุกลำพร้อมออกปฏิบัติการ ยานเอเบอร์ทุกลำพร้อมออกปฏิบัติการ
ในที่สุด เราก็จะได้ออกรบจริงๆแล้ว สู้เต็มที่
มาแล้ว ตรงมาแล้ว
หนึบเลย รอด้วย
รอยามด้วยไป เรียกแท็กซี่หน้าปากซอย
ดี
ไม่ทันมั้งแท็กซี่
ตายตาย
อิทธิบัตก็ได้เร็วดี
ไม่มี
เฮ้ยเสียงใคร
นั่นแหละ
ช่วยด้วย
ไปนู่นแล้ว
ช่วยด้วย
สมน้ำหน้า
มีการเคลื่อนไหวใกล้บริเวณ กะแล้วว่าต้องมา
โคตาไปแล้วหนึ่ง
รอฉันด้วยเฮ้ย
วิ่งแซงแล้วล่ะ
ไม่รอแกแล้ว
เริ่มเลย
สงสัยว่า สัตว์ประหลาดหลายๆตัวจะมารวมเป็นร่างเดียว เป้าหมายตัวใหญ่ยักษ์เตรียมใช้ device Ranger ได้เลยครับ
โอเค กระจายกำลังไปรอบๆนะ โคมง มัวทำอะไรอยู่เล่า
ครับผม
ฮะ มันดูดน้ำมันจากโรงงานเข้าไปเต็มกระเพาะเลย สรุปว่า
หากเรายิงถูกจุดสำคัญมีสิทธิ์ระเบิดได้นะ
เฮ้ยไม่นะ ช่วยด้วย
อย่าเพิ่งยิงนะ
ช่วยด้วย โอ้เวียนหัว
เล่นจับคนขึ้นไปด้วยเราจะยิงได้ยังไง
เพราะมันรวมร่างกันไง
รวมร่างเหรอ
จากที่วันก่อน ตอนเรารวมยิงถล่มใส่มัน จากการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยทำให้มันพัฒนาสร้างเกราะป้องกัน
โอ้ยสูงเลย ช่วยด้วย
ถ้าเรายิงใส่มันตอนนี้ สองคนนั้นอาจโดนลูกหลงก็ได้นะ
แต่ว่า ยังไงก็ต้องจัดการ บอกแผนมาได้เลย
เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแผน หากเราเล็งให้ถูกตำแหน่ง เราต้องจัดการมันได้แน่ ยังไงก็จะไม่ต้องยอมเสี่ยงแล้ว
ตกลง
อะไรกันนะ นี่ล้อเล่นใช่หรือเปล่า
ขอมง การปฏิบัติตามคำสั่ง คือหน้าที่ของเราทุกคน
อย่าเพิ่งยิงนะครับ
ถอยไปนะ
โอ้
ผู้ชายคนนั้นนี่เอง
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเน็กซัส
มนุษย์ยักษ์ สีเงิน
อะไรนะ
เข้าช่วยเร็ว
รับทราบ
ครับผม
อย่านะ
どうして昨日まではあんなに仲良しだったのに、こんな風になるなんて想像もしてなかったよ。気持ちは雲に覆われ、雨に変わって降ってきた。ぐずぐずして場合じゃないけど、恋愛が一番苦手かも。いつも心に太陽、大丈夫、時間潰すのだけは得意なの。あなたがいない、ただそれだけなのに、世界がこんなに変わる。でもいつも心に太陽。